คลิปนี้กบเลี่ยนหลามจะมารับพลังของ Skibidi Toilet ในเวอร์ชันต่างๆกันนะ
โอ้โห มีหลายเวอร์ชันมากเลยอะเนี่ย เลือกไม่ถูกเลย
พวกเราจะต่อสู้ได้ดูเดือดขนาดไหนไปรับชมกันได้เลย
เพิ่งแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมารับพลัง Skibidi Toilet กันนะ
เย้
เย้
ดูสิพวกนายคือตอนนี้มีแบบเหล่าพลัง Skibidi Toilet เต็มเลยนะเว้ยแต่ว่าหัวก็จะแตกต่างกันไปนะนี่ Skibidi Toilet Iron Man อะไรแบบนี้
เออเฮ้ย Skibidi Toilet หุ่นเหล็ก สุดยอดเลย
เฮ้ยอย่างเท่
เออนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการเลือกพลังของพวกเรากันนะแล้วก็มาสู้กันอย่างฟรีสไตล์สุดมันไปเลย
เอ้ยเริ่มเลยละกันนี่แน่เอาฝาชักโครก
อ๋อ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 
เอาเลยตั้งแต่เริ่ม
ฟาดไปเลย
อ๋อ
เลยอ่ะ
ว้าจ้า
อ๋อนี่นี่ฟัน
เอาเลย อ่ะ
นี่แน่นี่แน่ว้าจ้า
หน่อย
อะไรฉลามฮะ
จ้า
อ่า
โอ้ยฉันไม่ต้องใช้พลังของ Skibidi ฉันก็เก่งแล้วนะเนี่ย
จริงเหรอเก่งจริงเหรอ
ขออีกทีละกันนี่โมโห
อ๋ออ๋อ ฟันหวยเลยนะไอ้
นี่แน่ฮะจ้า
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโซ่เฮ้ย
อ้าฮะ
ไม่ต้องเอาพลังแล้วมั้งเนี่ย
เออและนี่พวกไหนนะเราเดินเข้าตรงนี้เว้ยเราจะแปลงร่างเป็น Skibidi Toilet ได้นะมาดูเลยตรงนี้นี่เห็นไหมนี่เงี้ย
อ่า
เออ
อาย หิวจีมากเลย
อุนจีนี่นะอุนจีเนี่ยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ
โอ้ย
ใจเย็นพวกนายเราพวกเดียวกันอย่าทะเลาะกันเว้ย
กินข้าวมาเดียวกันห้ามทะเลาะกัน
อ้า
เอาแล้วมันกลับร่างเดิมไงนี่
เออนั่นดีพวกนายกลับได้เปล่า
เอาเดินมาตรงนี้อ้าว
เฮ้ยหรือว่าพวกเราต้องตายอ่ะเจ้าก็
ฉันช่วยส่งคอให้เอาละอาไป
เออส่งคอยหน่อยเร็ว
ไปเลยเจ้า Skibidi
ฝากด้วยเอเลียน
ลาก่อนอ่ะ
ส่งพวกเราสู่สุคติเออ
นี่ส้วมแตกไปเลยอ่ะนี่
<laughs> แต่ว่าพวกนายจะเลือกส้วมอะไรไหมเจ้ากระจองนี่แล้วกันนะ Rainbow Friends ก็คือเจ้าบลู
ส่วนฉันขอเพนนี่ไว้ละกัน
เอ้ยเอเลี่ยนน่ะ
อ่าฉันเอาโซนิกอ่ะอ่านี่
โอ้โหส้วมโซนิกส้วมความเร็วเหรอ
โอ้
เออ
ย โอ้ยนี่นายกัดใช้ความเร็วไปขโมยอุนจิใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยฉันจะขโมยอุนจิทำไมเล่าฮะ
ก็นายคือ Skibidi โซนิกนี่นา
ฉันจะขโมยเนื้อฉลามของนายเนี่ยแหละ
ไอ้
โอ้ย
โดนฉันแน่
ส่วนของฉลามนี่คือเพนนี่ไว้ก็คือจะไปอยู่ในท่อใช่ไหมนายนี่
ใช่ฉันรออุนจิของทุกคนลงมาอยู่นะ
อ๋อยก็คือกินอาหารแบบ unlimited ใช่ไหม
ใช่แบบว่านอนเฉยๆก็มีของกินไงโคตรสบายเว้ย
ส่วนของฉันคือเลือก blue นะคะเพราะว่าไม่รู้จะเลือกอะไรเอา blue แล้วกันนะ
ตัวนี้ฉันว่าไม่เหมาะกับ Skibidi เลยเนี่ยมันดูน่ารักเกินไปนะ
เออ
นั่นแหละพวกนายไปเรามาเรียกยานก็สร้างเลยเร็วรีบสร้างเลยแข่งกันเลยมา
ไอ้
ไปเลย
เราจะไม่รีวิวโซกง skill อะไรทั้งนั้นคือเราสร้างเสร็จเรามาสู้กันได้เลยถ้าอยากจะสู้โอเคไหม
อ่าโอเค
นี่เลยทุกคน
เฮ้ยรอจะได้ skill แรกก่อนฉันจะบุกพวกนายทั้งคู่เลย
อ่าฉันจะฆ่านายคนแรกเลยอ่ะ
ขั้นแรกเรามาสร้างส้วมนี้เพื่อผลิตเงินนะคะนี่กดคลิกตรงนี้เยอะๆเลยอ่ะหวังว่าจะไม่มีศัตรูเข้ามานะตอนนี้
เริ่มปุ๊บก็ระวังเลยอ่ะจะเกิด
เอ
<laughs>
อระวังสิพวกนายมันไว้ใจไม่ได้
โอ้ย
เอาล่ะทุกคนนี่พอเรากดเงินใช่ไหมแล้วก็มากดตรงนี้เพื่อเก็บเงินได้เลยนะคะโอเคแล้วก็มาทำการสร้างต่อไปตรงนี้ แล้วก็มาซื้อตรงนี้ทุกคนเป็นที่วางเงินอัตโนมัติแล้วหลังจากนั้นก็มากดต่อเลยผลิตเงินเยอะๆในเกมนี้มันไม่มีเติมเงินด้วยนะคะมันมีแต่แบบเป็นพวกเนี้ย game pass เป็นอาวุธอะไรพวกนี้เว้ย
ฉันรู้สึกเสียใจมากเลยอ่ะที่ไม่ได้บวกเร็วๆว่ะ
เออแบบนี้ก็ต้องเสียเวลาเก็บเงินเยอะเลย
ใช่ คือถ้ามีให้เราเติมเงินเราจะได้เติมเงินแล้วก็สร้างเลยอะไรเดี๋ยวผมมาซื้อนี่ทุกคนครับอะไรก็ไม่รู้ออกเป็นบล็อกสีนะครับ
มันสำคัญขนาดนั้นเลยล่ะนั่นฉันอยากได้ skill
เออ เนี่ยมันเลือกสีที่มันไหลลงมาทุกคนเอาไปสีเขียวแล้วกันนะครับ ชอบดีสวย
โอ้โหอย่างสีเหลือง
เหงาไหมฉลามเหงาไหม
เออเหงาไหม
โคตรเหงาเลยเนี่ย
<laughs>
นี่มันศึกต่อสู้ที่จริงจังใช่ไม่ตลกกันนายหรอกนะ
เออไม่มีใครตลกกับนายด้วยหรอก
เออเอาล่ะทุกคนตอนนี้มีเงินอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย เดี๋ยวมาซื้อบันไดตรงนี้เลยขึ้นชั้นสองอาจจะมี skill ชั้นสองก็เป็นได้
ว้า เก็บตังค์อย่างรวดเร็ว
กำแพงด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาซื้อเป็นอัปเกรดกำแพงตรงนี้ทุกคนสามร้อยห้าสิบโอ้ยเดี๋ยวมีอาวุธอะไรไงเฮ้ย
ไม่มีอาวุธแล้ววะ
โอเคมีอาวุธแล้วก็วิ่งไปเลยสิครับ
ฉันยังไม่ได้อาวุธเลยอ้าวนายมาไม่ได้แล้วจะเกิดวะ
เฮ้ยพวกฉันยังไม่มีเลย
อะไรอ่ะนี่มาไม่ได้เลยอ่ะมาไม่ได้ตรงไหน
อ่ะเรียบร้อยอ่ะ
เออ หนีไปไหน
หนีออกจากบ้านเรียบร้อย
จะหนีโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีเร็วเชียวนะ
เอเลี่ยนช่วยฉันด้วย
ฉันจะช่วยนายยังไงเนี่ย
ถ้าเราร่วมมือกันแค่ฝาชักโครกก็ชนะแล้วมั้ง
อ่ะแล้วประเด็นคือมันไม่มี skill กระดานนี่เลยเหรอ
โอ้ยของเอเลี่ยนมีแล้วนี่นะนี่ไงหัวโซนิกอ่ะ
เฮ้ยแล้วมาจากไหนเนี่ย
ว่าจ้า
โอ้โห
โอ้ย
นาย
โอ้
จะขโมยของเอเลี่ยนได้ด้วยวะ
โดนแน่นี่แน่
ไอ้ ฉันโดน skill อะไรไง
อ้าว
โอ้ยมันคือยิงแล้วสลายนะ
นายเอาจากไหนฉลาม
โอ้ยจะขโมยของเอเลี่ยนมาเว้ย
นายมันเลวมาก
โอ้ยเล่นนายมี
เนี่ย
เฮ้ย
skill ทำไมนายไม่มาโจมตีคนอื่น
เจ้ากบนี่ยิงเลย
โอ้ยฉันไม่รู้ว่าฉัน
อ๋อ
ยิงยิง
อ๋อ
ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่แน่
โอ้โหดื้อโหดมากเลยปืนนี้
เฮ้ยแถมโดนทีเดียวตายเลย
เออโหดมากโหดมาก
<laughs> ฉลามนายโดนฉันแล้วนี่เจ้ากบไปด้วย
โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้ย
นี่นะยิงไปเลย
โอ้โหทางรุนปืนเขาเลงเดี๋ยวขอสร้าง skill ก่อนเลยอันนี้อะไรหนึ่งพันโอเคซื้อมาชั้นบนแล้วก็ซื้อนี่สี่ร้อยอ๋อนี่สี่พันนี่หว่าไม่ใช่สี่ร้อย
เออทำไมฉันถึงไม่มี skill มาสักทีละเนี่ย
ของฉันมันมีแค่ดาบเดียวโอเคเดี๋ยวซื้อนี่ทุกคนครับ
เอ้ยจะได้ skill แล้วโว้
เออ
โอ
ย
้
อ๋อตรงนี้คือเป็นดาบเติมทุกคนครับในบ้านผมนี้ดูซิมันเติมเท่าไหร่เผื่อสนใจซื้อ
มันเติมเท่าไหร่อ่ะเจ้ากบ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นใครแวบๆโหมาทำไม สู้เหรอ
ว่าจ้า
สู้เหรอ
โอ้ย
เอ๊ะสู้เหรอ
โอ้ยทำไมดาบฉันเหมือนฟันไม่ได้ เหมือนฟันไม่โดนเลย
เออ เอ๊ะไหนลองฟันนี้
อืม
ฉันมีความรู้สึกว่าดาบเนี่ยมันฟันไม่เจ็บนะ
เออ อ้าวดาบของเล่นนะเนี่ย
เออไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นฉันฟันหัวเอเลี่ยนเอเลี่ยนไม่เจ็บเลย
ไอ
ใช้ดีเลยละกัน
้
อ่าเอ้ยอะไรนี่
วาชาวาชา
นี่
นี่แน่วาชา
นี่ นี่ เออแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีกนะเว้ย
ฉันจะกลับมาแน่นอน
อ๋อยเดี๋ยวพอมาซื้อตรงนี้ทุกคนอัปเกรดนี่ห้าร้อยนะคะมันค่อนข้างเก็บเงินยากนิดนึงนะทุกคน
ว่า
เก็บจนเหนื่อยเลยเนี่ยแถมฉันซื้อชั้นสองและมีอยู่ skill เดียวให้ใช้เองอ่ะ
โอ้ยฉันยังไม่มี skill เลย
อ้ายจะถูกยิง
<laughs> ทำอะไรฉลามฮะ
โอ้ย
นี่แน่
ไปยิงเจ้ากบเซ่
เฮ้ยจะกบเป็นอะไรเนี่ย
พวกนายดูดิ จะเป็นแร่อะ
อ้าว
อ้าว
โอ้โหไม่ให้โอกาสได้ที่เลยหรือไงวะ อากาศได้ไหมวะ
น้ำลายยืดเลยอ่ะ
โอ้จะว่าไปหน้าเหมือนนายอยู่เหมือนกันนะนี่
เออนี่พี่น้องกันเรื่องแน่เลยอ่ะ
เออไอตีเลยตี
อ่ะกัดมากัดมาเลยอ่ะอร่อยไหมหินอ่ะ
มันเหมือนมันเป็น skin เฉยๆพวกนายทำอะไรไม่ได้นะ
ทำไม่ได้ก็ตายไปซะนี่แน่นี่แน่
ตายไปเลยนี่
เออ ไอ้ฆ่ากันที่อ๋อย
เนี่ยพวกนายตายไปทั้งคู่เลยอ่ะ
เฮ้ยของเอเลี่ยนอย่างขี้โกงเลยอ่ะแค่นัดเดียวก็ตายแล้วอ่ะ
โอ้ย
เออ
เออขี้โกงมากเลยของเอเลี่ยนฉันต้องหา skill ฉันได้ได้ตอนนี้เก็บเงินเลยไปเก็บไปเลยเยอะความอดทนมันหมดแล้วเดี๋ยวมาเติมนี่เลยทุกคนครับหัวดาบจูอะไรก็ไม่รู้ซื้อเลย
โอ้ยโอ้ยน่าจะซื้อดาบป่าปีศาจกันแล้วเนี่ย
เออมาเตรียมตัวไปปราบปีศาจหิน
ฝากด้วยนะฝากแก้แค้นให้ฉันด้วย
อ๋ออ๋อแล้วทำไมมีหลายดาบเลย
โอ้ยฉันว่านายเก็บซ้ำแน่เลยอ่ะเจ้าโก้
เออ
อ๋อจริงเหรอแล้วดูดาบมันดิ้งๆแบบนี้ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปโจมตีศัตรูซิว่าเป็นยังไงอ๋อหอยบ้านใครนี่ปิดประตูด้วยนะ
บ้านฉันเองไปตีเอเลี่ยนซะ
นี่ขึ้นมาดีเลยรออะไร
<laughs>
ต่อตีเลยโอ้โหฉลาดมาก
ไปไหนฮะ นี่แน
อ้าวอุ้ย
่
อุ้ยระเบิดอะไรเอเลี่ยน
โหดร้ายทาเลย <laughs>
แม่ ฟันเลย ดาบจูดาบจูอะไรไม่รู้นี่ฟันไปเลยเอ เออ
ว่าจ้า
ชีโดเลีย
โอ้ ยโอ้ยของเอเลี่ยนทำไมดูมี skill มากกว่าคนอื่นอีกแวะ
ฉันซื้อไว้นะเฮ้ยอะไรอะชนะโอ้ยโอ้ย โอ้แผ่นดินไหวอะ ชิซาโดลี
เอเสื้อนี้
โอ้ยฉันมีร่างแยกเฉยเลยเว้ย
เฮ้ยเออนี่ไง
น่าไหนขอไปดูหน่อยซิขอไปดูหน่อยทำไมมันมีร่างแยกไงโอ้ยฉันเห็นเอเลี่ยนร่างแยกซ้อนสาม
โอ้ยอาวุธของฉันมันคือ skill โคลน
ไหนเขาลองดูหน่อยซิโอ้โหซ้อนสามแบบนี้ โอ้โหอะไร
ตำรวจจับไหมเนี่ย
โอ้ยกบ
<laughs> ล้ม
ไอ้จะกบดูฉันสิฉลามห้าชั้น
โอ้โหปกติสามชั้นนี่ก็เยอะแล้วนะพุงเนี่ย
โอ้ยหนักเกินเดินไม่ได้
ว้ายอ้อ
โอ้ย โอ้อะไรโอ้แล้วพวกตัวพวกนี้มันมีเลือดของตัวเองด้วยนะโอ้โห
โอ้โห
อ๋ออารมณ์ประมาณว่าพรางตัวใช่ไหมไม่ให้คนอื่นรู้ว่าตัวไหนตัวจริงไง
สวัสดีฉลาม
เอเลี่ยน
โอ้
ฉันถือ อาร์ พี จี มาด้วย
ว่าจ้า
ว้าย
<laughs> ฉันก็มีชิโดริเหมือนกัน
เฮ้ย skill ซ้ำกันหรอ
<laughs> นี่แน
เออ่ เดี๋ยวผมซื้อตรงนี้ทุกคนครับที่หาเงินชั้นสองตรงนี้ แล้วก็เหลือเงินอยู่สองพันนะมาซื้อนี้หน่อยกำแพงแล้วก็ซื้อนี้โอเคพื้นอ๋อนี่ไงนี่น่าจะเป็น skill ของผมนะครับไอ้เจ็ดพันกับสี่พันนี่
โอ้ยฉันแนะนำให้นายซื้อพวกสี่พันนะส่วนใหญ่เป็น skill นะเจ้ากบ
ใช่แล้ว
โอเคได้เลยเก็บเงินไปเรื่อยๆเปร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 
ฉันเอาแครอทมาฝากอ่ะ
ไหนดูซิแครอทเพื่อนแม่ที่ดีเอออ่ะไหนดูดิแครอทไหน
เนี่ยดูดูเนี่ยแครอทหัวมันเริ่มเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยอยากเห็นขอดูด้วย
ไง
ทำไมแม่มันสว่างจังเลยไหนขอกินหน่อยสิแครอทมันอร่อยแค่ไหนวะ
มันกินไม่ได้อะมันเพิ่มความเร็ว
อ๋อเออโซนิกไง
โอ้โห
เออ
โอ้ยโอ้ยนายมีอะไรสีฟ้าๆติดด้วยอ่ะ
หัวโซนิก
อ๋อ
เออหัวโซนิกไง
ว้าจ้า
โอ้ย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 หนีก่อนเลยหนีก่อนเลย
ไป
ว้า
นี่แน
ปิดเล่ยเอ้ย
โจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว
ที่ตัวโกงเขาทำกันไงโจมตีแบบรอบโจมตี
อะไรนะพลจะมาซื้อนี้แล้วทุกคนครับสี่พันนะคะมาดูซิมันคืออะไรนี่ skill แน่นอนโอ้โหมันหลาย skill ก้อยกระสุนวงจักรกันเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยจะถูกเราโจมตี
นี่แน่
โอ้ยหรือว่าเจ้ากบก็มีชิโดริเหมือนกันงั้นเหรอเนี่ย
เออเหมือนกันเหรอ
เออฉันว่าน่าจะมีเหมือนกัน
โอ้ย skill ซ้ำหาอะไรง่ายจริงๆเลยนะเนี่ย
เออเกมนี้
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
ฉันปลอดภัยอยู่ในบ้านสบายจริงๆเลย
โอ้ใช้อุตส่าห์มาลอบสังหารฉลามแท้ๆเลยอ่ะ
เออนี่ไงฉันก็มาแล้วว้าวว้าวเอ้ยเออไม่ต้องโคลนไม่ต้องโคลน
ไป ร่างเงา
<laughs>
โคลนมาก็ไม่ช่วยอะไรร่างคนก็ตายอยู่เลยฆ่าเลย
ร่างเงาฉันไร้ประโยชน์มากเลยอ่ะนี่แน่
ไปเหรอ เดี๋ยวมาซื้อ skill หนึ่งทุกคนครับอย่าบอกนะ skill โคลนแบบของฉลามอ่ะคลิกเพื่อเพิ่มตัวโคลนนะทุกคนเออจริงด้วยว่า skill โคลนโอ้โห skill ไม่ต่างกันเลยดิอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้เซ็งเลยทุกคนครับ
โอ้ยแต่ฉันว่า skill เจ็ดพันนี่อาจจะต่างกันนะเนี่ย
เออมี skill เจ็ดพันอย่างนะเดี๋ยวต้องรอดู
ใช่ไม่แน่อาจจะต่างกันก็ได้อะอ้าวพวกนายอะฉันซื้อหมดแล้วอะ
อ้าวไม่มีเสื้อผ้ามา
อ้าว
เออหมดแล้วอะ
อะไรกันนี่ rebirth ก็ไม่มีด้วยเนี่ยแบบเนี้ยว่าไงเรียนมาดี
<laughs>
นายเข้าบ้านฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตอย่าคิดว่าจะออกไปได้ง่ายๆโอ้โหลูกไฟแล้ววะแน่
นายอยากรู้เหรอนี่โดนไปเลยอะ
อ๋อ
เป็นไงอ่ะท่าระเบิดเหมือนเดิมเหรอ
เออสมัยไม่ค่อยว้าวมันระเบิดระเบิดอย่างเดียว
เออมีแค่นี้เองเหรอ
โอ้โหแสดงว่าคนสร้างคือขี้เกียจสร้างอยู่นะพวกนี้ว่าไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้ยฉันไม่ทำอะไรหรอกนะฉันไม่ยืนด้วยเฉยๆอ่ะ
นายมายืนเฉยๆนายก็เก็บอาวุธนายก่อนสิ
อ่าเก็บเก็บเก็บเอา
เออให้มันดูเป็นมิตรหน่อย
ขอซื้อ skill เจ็ดพันเลย
เออซื้อเลย
ลูกไฟเหมือนเอเลี่ยนเลย
อ้าว
<laughs>
อ่ะทุกคนมาซื้อเจ็ดพันนี้นะครับเออว่ะไม่มีอะไรสร้างเพิ่มแล้วอ่ะเอเลนนะช่วยฆ่าฉันทีคือตอนนี้ skill ฉันเต็มข้างล่างหมดเลยนี่ฆ่าฉันหน่อย
อ่ะงั้นไปเลยอ่ะ
เออดีแม่
นี่แน่เออ
ไหนลองไปดู skill ด้านบนซิเจ็ดพันเนี่ยเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันนี่คือเกมนี้ก็ไม่สนุกแล้วนะอ่าโอเคเหมือนกันเลย
โอเคไปอ้าว
skill โซนิกนี่ฉันว่าหลากหลายสุดแล้วเนี่ย
เออใช่
ใช่
มันมีปืนน้ำคงน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าโดยรวมนะทุกคนครับผมรู้สึกว่า skill มันไม่ค่อยมันนะคะผมสู้กันไม่ค่อยมันเท่าไหร่
ใช่ ได้แต่ปลาปลาใส่กันนะ skill กากด้วย
เออแล้วก็ skill ซ้ำๆเหมือนกันหมดเลย
เอาเป็นว่าทุกคนครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเกมมันไม่มีอะไรเล่นแล้วอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
เฮ้
โอ้ย
โอ้ย
ยพวกนายโดนซะ
เนี่ย
โอ้ย แอบ